ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับรายการสุดปังบ้านโป่ง อี พี ที่สิบสี่กันแล้วนะครับ และวันนี้ครับเราจะไปสอบถามเกี่ยวกับเรื่องขยะนะครับที่ร้านสับปะรดแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากกด subscribe นะครับทางช่อง หนึ่ง ที หนึ่ง ยู Banpong นะครับและฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นะคะ
เดี๋ยวให้คุณพี่แนะนำชื่อตัวเองแล้วก็แนะนำร้านหน่อยนะครับ
ค่ะชื่อนางสาวอลิสลาค่ะ อยู่ร้านตรงสระน้ำเย็นจิตค่ะ
ครับ
ขายสับปะรดค่ะ
อืม ส่วนมากขยะที่ร้านจะเป็นประเภทอะไรบ้างครับ
ก็ประเภทเปลือกค่ะ
อืมแล้วมีวิธีจัดการขยะยังไงครับ
อ่าเอาไปให้วัวค่ะ
อ๋อแค่
เอาไปให้วัว แล้วก็เอาไปทำปุ๋ยก็ได้ทำปุ๋ยทำน้ำหมักก็ได้ค่ะ
อืม อืมแล้วการจัดการขยะนี้พบปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่าเขาก็เอาไปให้วัว
อ๋อก็ไปได้เลยโอเค
ค่ะ เอาไปให้วัวแบบทำให้มีน้ำนมเยอะๆอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
มีคนมาเอาไป
แล้วช่วงสถานการณ์โควิดมานี่คุณพี่ได้รับผลกระทบอะไรบ้างไหมครับ
ได้รับค่ะ
ได้รับเยอะไหมครับ
จากขายจากขายเสื้อผ้าก็ต้องมาขายสับปะรด
อ๋อ ครับคุณพี่ฉีดวัคซีนนะครับ
<laughs> ยังเลยค่ะ
อืมเดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วก็ ก่อนหลังที่ฉีดวัคซีนนะครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ทางเรานะครับก็มีมาตรการป้องกันโควิด
สวัสดีค่ะ
สิบเก้า นะครับเป็นใบความรู้นะครับเบื้องต้นก็จะเป็น เว้นระยะห่างนะครับแล้วก็การใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือตลอดที่ขายของนะครับครับแล้วก็จะมี การเตรียมตัวก่อนไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ก็คือก่อนฉีดให้นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่ดื่มชากาแฟ แล้วก็หลังฉีดก็คือถ้ามีไข้หรือปวดบวมแดงก็ ทานยาแก้ปวดแล้วถ้าอาการไม่ดีขึ้นก็พบแพทย์นะครับค่ะ ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ครับก็อยากให้คุณพี่ฝากร้านหน่อยนะครับ
เออเช้าจะขายอยู่ที่ตลาดซอยกลางจ้ะร้านทองเยาวราช
อืม
แล้วก็ตอนบ่ายๆก็มาขายตรงสระน้ำเย็นจิตค่ะ
อืมโอเคครับงั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับรายการสุดปังบ้านโป่ง อี พี ที่สิบสี่กันแล้วนะครับแล้วต่อไปนะครับเราจะลงคลิปอะไรฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ที่ขึ้นไว้เลยครับหนึ่งทีหนึ่งอยู่บ้านโป่งครับและฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
การวิเคราะห์และแนวทางแก้ไขปัญหา หนึ่ง เนื่องจากทางร้านมีขยะประเภทเดียวคือเปลือกของสับปะรด และทางร้านได้มีการจัดการขยะโดยนำเปลือกสับปะรดที่ปอกทิ้งไปให้วัว และยังนำไปทำปุ๋ยหมัก จึงทำให้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของขยะ แต่จะพบปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้ลดน้อยลง สอง เนื่องจากทางร้านไม่ได้มีทำเลที่ตั้งเป็นของตนเอง และมีการเปลี่ยนแปลงที่ตั้งของร้านอยู่บ่อย ทำให้ทางร้านมีจำนวนลูกค้าที่ลดน้อยลง และส่วนมากเป็นลูกค้าประจำที่กลับมาซื้อ จึงแนะนำให้ทางร้านมีการประชาสัมพันธ์ลงเพจบ้านโป่งอร่อยชัวร์ เพื่อเพิ่มฐานกลุ่มลูกค้าให้กับทางร้านมากขึ้น โดยมีการระบุประเภทของสินค้าที่จะขาย สถานที่ตั้ง เบอร์ติดต่อ และสามารถนำสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งหรือเราชนะมาใช้กับทางร้านได้